คันที่ 3 ครับ Ford Ranger Raptor 3.0 V6 ปี 2023 สเปคเหนือชั้น รถกระบะสายพันธุ์แกร่ง สภาพมือเดียวจากเจ้าของ ไม่เคยทำสี ไมล์เพียง 31,000 กิโลเมตร ดูแลอย่างดีทั้งภายในและภายนอก พร้อมใช้งานได้ทันที เหมาะสำหรับใครที่มองหาความสปอร์ต ผสมความสบาย และเทคโนโลยีจัดเต็มครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ ตัวแรง 2,956 ซีซี V6 ให้พละกำลังจัดจ้านถึง 397 แรงม้า มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อม Paddle Shift ขับขี่มันทุกเส้นทาง ช่วงล่างแน่นตามแบบฉบับ Raptor ยางสมบูรณ์ แชสซีไร้ตำหนิ รายละเอียดอุปกรณ์เสริม ภายในจัดเต็มด้วยระบบ Wireless Charger ระบบเสียง Bang Olufsen กล้องมองหลัง ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot ระบบ Keyless Entry และรองรับ Apple CarPlay ครบครันทุกฟังก์ชันครับ ราคาเพียง 1,350,000 บาทครับ โทร 097 981 8628 รถจอดรอคุณอยู่ที่กรุงเทพเขตบางนา สอบถามเรื่องเทรนรถเก่า หรือปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยครับ แนะนำว่าก่อนตัดสินใจซื้อรถทุกครั้ง ควรนัดดูรถจริงให้แน่ใจด้วยตัวเองก่อนโอนเงินครับ ดูรูปรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไป